อ่ะโอเคก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ หยิบบอลขาดมาผม ไอ้ frame rate ตกว่ะ ธรรมดาครับวันนี้ตาแรกเลยที่ว่า เป็นตาแรกเลยครับผม เรากดถึงที่เตียได้นะรู้สึก เห็นไหมเรากดได้ครับ ถ้า skill 2โดนแล้วก็1ตามอ่ะ มันจะได้เว้ย แต่1มันต้องโดน2มันต้องโดนนะ ก็มาดิ แต่มันมี XQ ว่ะผมไม่กล้าเล่นว่ะ เห็นไหมมันมี XQ อ่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
XQ นี่น่ากลัวนะเวลาเลือดแบบหมดใกล้หมดแล้วแล้วกด เราเขียนคลิปต่อ หาตังค์เยอะกว่า ถ้าตังค์เราเยอะกว่ายังไงเราก็แบบกดได้สบายครับ มาแล้วโอ้โหมา2เลย เอาฟอเรนติโนมาด้วยว่ะ ไม่เอาดีกว่ามาครับ เล่นได้นะบอกเลยเล่นได้นะ โอเคสวย โอ้โหวิ่งกลับป้อม เหี้ย ไอ้สปินโคตรเกลียดเลยครับ เกียร์กลางและเกียร์ล่างต่อ โอ้โห บนอะไรกันครับเนี่ย อันตี15วิครับ ตอนนี้ตังเรา1,800มันเยอะกว่าครับ 2,000 กว่านะ น่าจะอยู่ตรงนี้เนี่ย ลังก่อนเล็กไปละ ตังมันเยอะกว่า 2,000 กว่า เพราะมันได้นกไปประมาณ2ตัว กับได้คลิปกลางไปนี่ไงได้มังกรเล็กไปแล้ว Zata มาเลย ต้องตีก่อนครับ มา3ว่ะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
skill 2 Volkath รู้สึกว่ามันจะช้านิดหน่อยนะต้องเล็งให้ดีๆนะครับผม
Ally has been defeated. Bloodbath! An enemy has been defeated.
สวย
You have defeated an enemy.
เล่นได้ในป้อมมาบอกเลยอะ
Dominating. Your team has destroyed a tower.
โอเคได้เกราะ สะท้อนแล้ว ต่อไปเจาะเกราะ เจอทิ้งที่เคลียร์เนี่ยก็ต้องเป็นโบเคนนะ ฝั่งนู้นมันค่อนข้างถึกนะ เป็นโบเคนดีกว่า
Legendary! Your team has destroyed a tower.
เจ็บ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  <laughs> มันอะไรเจ็บ
Your team has destroyed a tower. Legendary! Legendary! A tower.
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
แตก แตก
Kill.
แตก ผมตาย <laughs> เฮ้ย โอ้โห legendary double kill มันไม่เกิดอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ โอ้โห มาลอดตาย6 carry ตาย8ฟอร์เรนตาย5เมดตาย7เละอะ บอกเลย โอเค คลิปจบป้อมครับ โอ้โห triple kill ได้อีเวนต์มา ก็ถือว่าตอนนี้ก็โอเคนะ เจอฝั่งนู้นนี่ถึกประมาณ2ตัวนะผมบาง3แต่วาเลนไม่ถึงกับบางหรอกฟอร์เรนอะ มัน buff มาใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็ kill ไป5ตัวตาย2 assist 1โอเคก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมไปแล้วบ๊ายบาย